เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่ายูทูบเบอร์ตัวแค่นี้เนี่ยได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบครับ พร้อมนะ 3 2 1เต้
โอ้
และนี่นะครับคือเงินเดือนของน้องบัสมีนะฮะจากการทำ YouTube ตื่นเต้นตื่นเต้น ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะฮะการถอนเงินเดือนของน้องบัสมีนะฮะมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่เชียวนะผมบอกไว้เลยว่าถ้าเดือนนี้ได้ยอดเกินหมื่นนะเดี๋ยวผมจะมีของเซอร์ไพรส์ให้น้องบัสมีด้วย
เฮ้ย
อยากได้ปะ
อยาก
เดี๋ยวเราดูจำได้ไหมว่าตอนที่ได้ครั้งแรกได้เท่าไหร่
6,100 บาท
ประมาณ200กว่าดอลลาร์นะแล้วก็ครั้งที่2ล่ะ
6,509 บาท
จำแม่นซะด้วย <laughs> แล้วครั้งที่3วันนี้มาดูกันว่าจะถึงหมื่นหรือเปล่าโอเคไปเดี๋ยวเรามาเช็คกันนี่อุ้ยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าถึงหมื่นหรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้ผู้ติดตามของน้องประมาณ 24,000 ครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดือนนี้ได้เท่าไหร่อุ้ย อย่าเพิ่งดูนะ ทุกคน เกินหมื่นนะทุกคน เฮ้ยแสดงว่าผมต้องซื้อของขวัญให้น้องดิแต่ยังไม่บอกนะว่าหมื่นเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าเราไปซื้อของขวัญก่อนเพราะว่ายังไงมันก็เกินหมื่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญก่อนแล้วก็ให้น้องไปถอนเงินด้วยกันเลยโอเคไปซื้อของขวัญก่อนมันถึงหมื่นแล้วอย่าเพิ่งดูว่าเท่าไหร่ไม่ให้ดูอีกไป อ่ะก่อนที่จะไปกดตังค์ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาน้องมาซื้อของขวัญก่อนทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านแล้วใช่น้องยังไม่เห็นนะว่าคืออะไรว่าผมปิดตาไว้ตลอดทางขึ้นที่สูงที่สูงที่สูง <laughs> โอเค อ่ะพร้อมนะ3 2 1เต้
โอ้
<laughs> เสื้อรายอแล้วกันทุกคนเพราะมัน
เห็นใน TikTok อยู่
ใน TikTok ใช่ไหมเขาใส่กันแล้วเท่อะ
ใช่ ใช่
แล้วบวกกับจะถึงวันรายอไงก็เลยผมซื้อเสื้อให้แล้วกันนะใช่ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
อืม
Malaya collection ทุกคนเดี๋ยวจะพาน้องมาเลือกด้วยเป็นร้านที่แบบว่ามีเสื้อเด็กอะทุกคนดูดิขนาดนี้ยังมีเลยอะแบบ6 เดือนอะไรเงี้ยนะแล้วน้องบัสมีนี่ก็ประมาณนั้นได้แหละเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่ามาเข้ามาเลย วันนี้เดี๋ยวให้น้องเลือกเต็มที่เลยจะเอาตัวไหนลายไหนมันมีหลายแบบร้านนี้กะครับ
ค่ะ
มีไซส์ตัวเท่านี้ใช่ไหมครับ
มีค่ะ จะเป็นโต๊ปหรือว่าชุดกางเกงดีคะ
นี่จะได้แบบไหนโต๊ปหรือว่าจะเป็นชุดมาลายูที่แบบมีผ้าไอเนี้ยผ้า
ชุดมาลายูที่มีผ้า
มีผ้าเหมือนใน TikTok ใช่ไหม
ใช่
ได้
ใช่ค่ะ
มีไหมอะ
มีค่ะ มีหลายสีเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าของน้องเนี่ย น่าจะเป็นไซส์
อืม
ถ้าเป็นไซส์นี้ก็ได้นะคะ เป็นไซส์นี้เนี่ย
อันนี้เป็นมีลายด้วยนะเป็นมาลายูอินโด
มาลายูอินโดค่ะ
เนี่ยทุกคนผมเห็นป้ายอยู่เนี่ยมาลายูอินโดคือคนที่อินโดเขาจะแต่งแบบมีลายอย่างนี้ด้วย
เป็นการผสมผสานระหว่างผ้าไหมอิตาเลียที่เป็นของไทยเนาะกับผ้าอินโด เราก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นมาลายูอินโดนั่นเองค่ะ
ครับอ่ะมัสมีจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ลองเลือกสีได้เลยค่ะ มีหลายสีมากเลย
อ่ะเลือกสีชอบสีอะไรผมซื้อด้วยก็ได้นะ <laughs> มีไซส์ผมไหม
มีค่ะ มีค่ะ ของผู้ใหญ่จะเป็นฝั่งนี้เลยค่ะ
โอ้ โอเคคือเห็นของน้องแล้วอยากได้บ้างทุกคนเพราะว่าผมไม่เคยมีผ้าอย่างเงี้ยเสื้ออย่างงี้เดี๋ยวผมอยากได้บ้างเดี๋ยวเราเอาสีเหมือนกันไหมมัสมี
ได้
เป็นเสื้อคู่เลย
ได้
ได้นะจริงๆก็มีอีกหลายแบบนะเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ ผมเห็นตัวเนี้ยผมนึกถึงเพื่อนผมนะทุกคนฟายิดอะที่เราไปญี่ปุ่นด้วยกันอะเขาชอบใส่อย่างนี้มากเลยทุกคนเนี่ยลายอย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้ก็เดินเนี่ยผ้าบาติกไหมเขาเรียกลายบาติกนะใช่ไหมครับเพื่อนผมมันชอบใส่ไงเห็นแล้วนึกถึงมาเลย
ใช่ใช่
<laughs> น่าจะซื้อไปฝากเนี่ยไปใส่รายอสไตล์แบบครูอะก็เป็นครูแม่ราชการอะไรเงี้ย <laughs> อบตเขาใส่กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนที่ทำงานราชการเขาใส่กันแล้วแบบเป็นเสื้อรายอได้เลยทุกคนดู มีเป็นลายสก๊อตด้วยนะชุดโต๊ะดูฝั่งนี้ เป็นแนววินเทจว่าเขาเรียกคนที่แบบอายุ30บวกเขาจะใส่กันเนาะเหมือนคือเห็นใน TikTok อยู่ ของเด็กก็มีนะ ตัวแค่นี้ยังมีเลยทุกคนสำหรับกี่เดือนครับนี่
ไอ้นั้น6 เดือนค่ะ
6 เดือนเด็ก6เดือนทุกคนตัวประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เริ่มต้นที่350ค่ะพร้อมผ้าซอแกะเลย
ฮะ350ทุกคนพร้อมผ้าอันนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผ้าพันเอวเป็นสำเร็จรูป
ผ้าพันเอว 350เริ่มต้นบอกเลยว่าไม่ได้แพงมากทุกคนฝั่งนี้ก็มีเป็นชุดโต๊ะทุกคนอันนี้เหมือนว่าเป็นสำหรับคนที่เป็นหุ่นหมีไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นหุ่นหมี
เพราะว่า ดูมันมีไอ้เนี่ยข้างๆนี่เห็นปะคือแบบเนียนๆอ่ะอนาคตผมอาจจะต้องใส่แบบนี้แหละอนาคตนะแต่ตอนนี้ยังใส่แบบแนวทั่วๆไปได้อยู่นะนี่ก็มีเหมือนกันน่ารักดีทุกคนดูเป็นแบรนด์อะไรนะครับกะ
เป็นแบรนด์โต๊ะ Malaya collection ค่ะ
Malaya collection เป็นชื่อร้านใช่ไหมครับ
ใช่เป็นชื่อร้าน
ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่จะบังตีกอค่ะซอยอาลีอุทิศ
จะบางตีกอ อาลีอุทิศ
ใช่
ปัตตานีนะครับ
ปัตตานีค่ะ
โอ้สุดยอดมากทุกคนอ่ะไปดูเสื้อ ลองสีนี้เลยกันอ่ะถอดเสื้อก่อนเลย อย่างหล่อเลยเราจะไปถอนเงินเดือนไงทุกคนเราก็ต้องแต่งตัวให้มันเท่ๆก่อนไงนี่กางเกง ไงไหนดูไหนดู เท่หน่อยทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่ผ้านี้ เดี๋ยวนะ โอ้มันเป็นเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกด้วยทุกคนเฮ้ยปกติผมเห็นเขาแบบใส่แบบต้องพันแบบยากมากนะต้องให้แบบคนที่พันเก่งมาช่วยพันให้อะแต่นี่คือเราสามารถอย่างนี้ได้เลยอ่ะเฮ้ยสะดวกมากเลยอ่ะใส่เลย อุ้ยเป็นไงอุ้ยสะดวกมากทุกคนคือเราแค่ติดไอ้แผ่นเนี่ยตีนตุ๊กแกป่ะทุกคนเหมือนสำเร็จรูปอ่ะทุกคนไงเท่ไหมเราต้องแต่งตัวหล่อๆอย่างนี้แล้วเราจะไปถอนเงินเดือนมาเดียวใช่ไหมเดี๋ยวขอลองบ้างแล้วกันทุกคนเท่มากเลยอ่ะอันนี้อ๋อกะเขาเตรียมไว้แล้วทุกคนไซส์ผมทุกคนไซส์ M นะนี่มีนั่นเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ
มีเหมือนกันชุดของน้องผมใส่นี้เท่าไหร่ครับ
610 บาทค่ะ
610 บาทเอง
ใช่
โอ้
ถูกมากแล้วของผมเนี่ยครับ
ทั้งเซ็ต890ค่ะ
รวมผ้านี้ใช่ไหมครับ
รวมแล้วค่ะ
โอ้ทุกคน ไม่ถึงพันอ่ะทุกคนของผมก็ไม่ถึงพันอ่ะ800เท่าไหร่นะ
890
890กับ610 บาทประมาณ 1,500 ได้2ตัวพ่อลูก เอยพี่น้อง <laughs> เฮ้ยทุกคนถูกมากปกติชุดมาลายูอ่ะเห็นมานะเป็นพันอ่ะขอดูอันนี้หน่อยผ้าซอกเกะเป็นเหมือนของน้องหรือเปล่า
คล้ายๆกันค่ะเป็นสำเร็จรูปเหมือนกัน
โอ้ทุกคนเป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้ทุกคน แล้วก็เราก็แค่แบบเนี้ยเดี๋ยวลองติดสิ เนี่ยเอ้ยสะดวกมากทุกคนใช่เดี๋ยวผมไปลองเสื้อบ้างทุกคน สะดวกมากครับทุกคนคือเมื่อกี้เรานั่งรถมาใช่ป่ะที่ธนาคารเนี่ยเรามาใช่ป่ะแล้วแบบเราอยู่บนรถมันนั่งลำบากใช่ไหมเราก็แค่ถอดอ่ะพอเราลงรถเราก็ใส่ใหม่มันใส่ได้ง่ายทุกคนมันพร้อมที่จะแกะใส่แกะใส่ได้ตลอดเวลาเลยโอเคนี่เรามาถึงธนาคารแล้วทุกคนคิดว่าได้กี่หมื่น
น่าจะได้10,000
ฮะ 10,000เหรอมากกว่านั้น เดี๋ยวผมถอนให้ และนี่นะครับคือเงินเดือนของน้องวัสมีนะฮะจากการทำ YouTube ทุกคนดูตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ทุกคน เยอะมากเป็นปึกเลยเดี๋ยวมานับว่าเท่าไหร่ไปเองโอเคเรียบร้อยเนาะสลิปไม่มีเนาะโอเคไม่เป็นไรอ่ะให้นับเองว่าเท่าไหร่ อ่ะลองนับเองเลยเท่าไหร่
1 2 10 11 12
เท่าไหร่
12,500 บาท
เป็นไงเยอะไหมจริงๆไม่ถึงหรอกมันประมาณ 12,300 กว่าเดี๋ยวว่าผมปัดเลยเป็น 12,500 บาทเดือนนี้ถือว่าวิวดีไงยอดมันดีไงคนดูเยอะใช่ไหมก็เลยได้เยอะหน่อยเดือนนี้นะก็ถือว่าพอใจไหม
ใช่
ไปทำอะไรเงินก้อนนี้
ไปพัฒนา
พัฒนาโอ้ยซื้อกล้องเหรอซื้อคอม
อาจจะ
อาจจะซื้อคอม
ใช่
แต่ดูทรงน่าจะไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าก่อน
ซื้อคอมแม่อยากได้คอมมากกว่า
จะไปตัดต่อใช่ไหม
ใช่
โอเคก็เก็บอีกนิดนึงเดือนหน้าอาจจะ2 เดือนหน้าอาจจะได้คอมก็ได้แต่ต้องเก็บนะแบ่งให้ได้ไหม
และ
สักแผ่นหนึ่งอะไรเงี้ย อุ้ย ให้มา5เลยเหรอ ผมขอแค่แบงค์500แต่เขาให้1,500เลยไม่ได้บังคับนะเราแค่พูดลอยๆนะแล้วรู้ไหมกว่าคลิปจะออกมาแต่ละคลิปนะตากล้องเนี่ยก็คนมีค่าน้ำชาเหมือนกันนะ
นี่ก็เอาไปแบ่งกันนะ
สำคัญนะ เฮ้ยแบ่งกันได้ไง <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคก็ถือว่าน้องเก่งมากๆนะฮะน้องมัสมีนะฮะตัวแค่นี้ทุกคน10 ขวบนะป.เท่าไหร่ป.5 ป.4 นะทุกคนมีเงินเดือนแล้วอะน่าจะเป็นครั้งที่3แล้วคือมันไม่ได้ทุกเดือนนะต้องบอกไว้ก่อนคือบางเดือนเนี่ยยอดไม่ถึงมันก็ไม่ได้นะฮะก็คือสะสมต่อเรื่อยๆนะฮะใช่ให้มันครบ100 ดอลพอ100 ดอลมันจึงจะถอนได้เหมือนเดือนเนี้ยน้องได้เกือบ400 ดอลไงใช่ก็เลยได้เยอะหน่อยนะฮะก็ถือว่าเก่งๆนะทุกคนก็ทำต่อไปนะอันนี้หยอกเล่นนะเอาไปหมดเลย
ใช่
จริงหยอกเล่นเองนะครับก็กำลังใจให้น้องแล้วกันนะก็อย่าลืมนะฮะวันรายอนนี้นะฮะเรามาแต่งชุดมาลายูกันนะฮะทุกคนแนะนำร้านนี้เลย Malaya collection นะทุกคนเป็นร้านเสื้อมาลายูแบบอินโดทุกคนบาติกก็มีทุกคนนะเห็นปะคือใส่สะดวกสบายแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะทุกคน ไปบอกป้าบอกมามีไปความภาคภูมิใจไปบอกเร็ว
เอาไปได้ 12,500 ก็ทำ YouTube
แล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์พ่อเหรอให้พ่อทั้งหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์พ่อสิ ลูกที่ดีอยากเป็นลูกที่ดีเปล่าอ่ะเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์พ่อสักนิดนึงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เครียด
โอเค
พ่อนะเว้ยพ่อนะเว้ยสักนิดนึงสักนิดนึง ให้ไหม
ให้กี่บาทให้กี่บาทอ่ะ
โอ้
500เอง
500เองอุ้ยให้500เองเหรอ แล้วแม่ล่ะแล้วแม่ล่ะแม่อยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันด้วยอ่ะแม่กระจกหลังนี่อ่ะ
ก็รอบที่แล้ว
<laughs> รอบที่แล้วให้แล้วใช่ไหม อ่ะแม่จะให้เท่าไหร่
ก็รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วให้แล้วใช่ไหมรอบนี้ให้ไม่ได้แล้วมีกล้องดูนะคนดูเยอะนะไม่ให้แม่จริงเหรอ
ก็ตัดต่อแล้ว
ค่าตัดต่อ อ่ะให้1,000มีน้องเลยนะมีน้องเลยนะ มียายด้วยมียายด้วย คุณยายคุณยาย
ว่าไงคะ
นี่หลานมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ ให้อะไร
อุ้ยหนังเยอะจัง
เครียดเครียดเลยเครียดเลย
ให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
500
500ก็ให้สิ
มาตอน
มีทอนด้วย
ทอนให้1,000เลย
ต้องตอนที่บ้าน
ตอนที่บ้าน
1,000เลย
เหลืออะไรเนี่ยเงินเดือนเนี่ยเหลืออะไรแล้วเนี่ยเงินเดือนโอเคประมาณนี้ครับทุกคนก็เก่งมากนะฮะทุกคนฝากนะฮะช่องน้องบัสมี Channel นะฮะตอนนี้คนติดตามประมาณ 24,000 ใน Facebook นะแล้วก็อยากให้ถึงเท่าไหร่
50,000
50,000 ก่อนนะโอ้ยน้องหวังไม่เยอะทุกคน50,000นะฮะฝากด้วยแล้วกันนะน้องเก่งมากนะฮะทุกคนเขาทำคลิปแนวแบบรีวิวอาหารรีวิวไปเรื่อยตามภาษาเด็กนะทุกคนเขาจัดการเองทุกอย่างถ่ายเองตัดต่อเองแม่เขากับเขาจัดการเองคือผมไม่ได้เกี่ยวนะเป็นน้องผมก็จริงแต่ผมไม่ทันนะอย่างที่บอกไว้เก่งมากเก่งมากในวัยประมาณ10ขวบนะป.4 นะป.4 เริ่มมีเงินเดือนแล้วทุกคนทำเป็นเล่นนะโหดมาก
Ta.